สวัสดีค่ะ นี่คือช่องอรุณรังสีเวชโปรดักชั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูดักแด้กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ เราก็จะคัดอย่างนี้วันเว้นวันนะคะ ดักแด้เหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ประมาณห้าวันก็จะเป็นแมลงนะคะ วันนี้เราได้หลายตัวเลย น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีหลายไซส์ด้วยกัน ถ้าเราให้มันกินผักเยอะ มันก็จะตัวใหญ่ขึ้น เดี๋ยวลองมาดูไซส์นะคะ นี่คือไม้บรรทัดนะคะ จะเอาไว้วัดนะคะว่าเจ้ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองของเรานะคะ ตัวมันไซส์ประมาณไหนนะคะ ลองมาดูไซส์เล็กนะคะ กับไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กที่สุดของวันนี้นะคะ ลองคัดมาห้าตัวที่เล็กที่สุดของวันนี้ เดี๋ยวดูว่ามันมีความยาวเท่าไหร่ มีความยาวอยู่ประมาณที่ สี่มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะ ประมาณเกือบ สอง มิลนะคะ บางตัวก็ สอง มิลนะคะ กลุ่มที่ไซส์เล็ก ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงตัวไซส์ใหญ่ ตรงนี้เป็น เอ่อ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองแบบไซส์ใหญ่ ความยาว ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ดูสิประมาณ ห้ามิลลิเมตรนะคะ บางตัวก็ หก มิลลิเมตรนะคะ และความกว้างของมันก็ลองแอบดูว่าเท่าไหร่เอ่ย นี่ไม้เขี่ยขี้หูเนาะ ความกว้างของมันอยู่ที่ประมาณ สอง มิลกว่าๆนะคะ ถ้าดูเทียบกับเจ้าพวกตัวเล็กแล้วนะคะ เจ้าตัวเล็กบางตัวความกว้างก็อยู่แค่ยังไม่ถึง สอง มิลเลยนะคะ เห็นความแตกต่างอะเนาะ ระหว่างไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่ก็จะได้แมลงตัวใหญ่เช่นกันนะคะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ